วันนี้นะคะกี้ไม่ได้มาคนเดียว วันนี้กี้พาน้องคนหนึ่งมาทำฟันนะคะ เสียวมากเลยเหรอคะ เสียวตรงไหนอะ
เดี๋ยวฟังค่ะแม่
ตรงนี้หรือว่าตรงนี้
เดี๋ยวเกือบเยี่ยว
แล้วผู้ชายกินได้ไหมคะ เจลนี้นะไม่ได้เจลนี้
ไม่ใช่เจลลี่
เจลนี้ใส่เยอะๆไปเลย สวัสดีค่ะ อยู่กับรายการ มาร์กี้บิวตี้กูรู คอนเทนต์ศัลยกรรม ที่ทำให้คุณสวยปัง ไม่พังแน่นอนค่ะ ก็วันนี้นะคะอยู่กับ ฮาชิเดนทัลคลินิกนะคะ จะบอกว่ากี้ก็ทำฟันที่นี่นะคะ เป็นเซรามิกวีเนียนะคะ เป็นเคสแก้นะคะ ดูดิ จะได้ยิ้มสวยแบบนี้นะคะ พอที่นี่เขาเด่นเรื่องงานแก้เห็นป่ะทุกคน นี่ ของกี้อะข้างบนจะเป็นเซรามิกใช่ไหมข้างล่างจะเป็น composite ข้างล่างก็ยังมีความแบบว่าติดคราบเหลืองๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ กี้ไม่ได้มาคนเดียว วันนี้กี้พาน้องคนหนึ่งมาทำฟันนะคะ กี้เจอน้องเขาจากงานประกวดเวทีหนึ่งนะคะ ซึ่งเห็นความน่ารักของน้องเขาเยอะมากๆ น้องเขามีความพยายามมากๆ แล้วก็วันนี้นะคะ ไปพบกับน้องเขากันว่าน้องเขาคือใครนะคะไปเริ่มเลย อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องอุ้มบุญ
คุณแม่
มาไงเนี่ยวันนี้
วันนี้หนูนั่งรถแท็กซี่มาค่ะ
อุ้ยยอมมากขอโทษนะพี่ไม่ไปรับมัวแต่แบบว่าแต่งสวยนิดนึง
อืม <laughs> ได้เข้าใจค่ะ
โอเค ชอบน้องมาก น้องสู้ชีวิตมาก พี่เห็นน้องแต่ว่ามิดทานอะแล้วน้องแบบใช้ขาเดินอะมัน
ใช่
Amazing มากเลยนะ ก็คือในความคิดของกี้อะเราพยายามคิดว่าเราพยายามแล้วใช่ไหมแต่น้องอะต้องพยายามมากกว่า10 เท่า
ใช่
เป็นกำลังใจให้น้องนะ
รู้สึกดีใจมากขอบคุณพี่มากกี้มากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีกว่านะคะ
ได้ค่ะ
เอ้ย ดูดี
เออ
ยอมอุ้ย อะไรขนาดนี้เนี่ย อุ้มบุญมาทำฟันนะ น้องอุ้มบุญเราเจอกันที่งานวิทานไทยแลนด์ 2023
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฮาชิเดนทัลคลินิกก็เป็นสปอนเซอร์ด้วย แล้วก็วันนี้นะ น้องอุ้มบุญมาทำฟัน รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณพี่มากกี้แล้วก็คุณหมอป่องมากๆเลยค่ะที่ให้หนูได้ทำฟันในวันนี้นะคะเพื่อเพิ่มความมั่นใจเวลายิ้มอะไรอย่างเงี้ยเวลาเรายืนอยู่บนเวทีเราจะได้แบบดูสวยมากขึ้นนะคะแล้วก็เผื่อแบบมีโอกาสไปประกวดต่อแต่ว่าหนูก็ติดตามพี่มากกี้ตลอดเล คุณแม่เป็นคนเก่งมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะเก่งเหมือนพี่มากกี้
โอ้ย
นี่ก็คือไอดอลของความเก่งเลยนะจ๊ะ ไม่ฉีดค่ะ
ฉีดมาฉีดกลับ
<laughs> ไม่ฉีดนี่เรื่องจริง
น้องอุ้มบุญก่อนหน้านี้เคยทำฟันที่ไหนอะไรยังไงมีคนดูแลเรื่องการทำฟันไหมหรือว่าเราไปทำแล้วจ่ายเองคะน้องอุ้มบุญ
ในเรื่องของการที่เราอยากสวยเนี่ย มันไม่มีใครมา support เลย เพราะว่าหนูก็
อืม
ทำงานแล้วก็ทำเองทั้งหมด จ่ายเงินเองทั้งหมด แต่ว่าก็หลังจากจบการประกวดมิสทรานส์ไทยแลนด์ก็มีโอกาสดีๆ
อืม
จากคลินิกต่างๆ หรือว่าแล้วก็นี่เลยที่พี่มากกี้มอบให้หนูแล้วก็ทางฮาชิคลินิกนะคะ
เออ
กับคุณหมอป๋องได้ใช่ได้เรา
ได้รับโอกาสมากยิ่งขึ้นเนอะก็คือการประกวดนางงามอ่ะก็เป็นใบเบิกทางให้เราได้อย่างหนึ่งด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ถึงแม้เราจะไม่ได้มงอ่ะ แต่เราก็ทำให้คนรู้จัก
เออ
แล้วก็ทำให้คนแบบเอ็นดู หนูถือว่าประสบความสำเร็จมากในการประกวดครั้งนี้ ก็ดีใจมากๆที่ได้เจอกับพี่มากกี้ค่ะ
ค่ะอ่ะเออเล่าชีวิตวัยเด็กได้ไหม
ได
ใน้การที่เรามีไม่ครบเหมือนคนอื่นน่ะทำให้เราใช้ชีวิตยากลำบากกว่าคนอื่นขนาดไหน
ยากลำบากมากค่ะ อยากจะบอกว่าหนูต้องสู้กับสังคมเนี่ยทั้งสองด้านเลยไม่ว่าจะเป็นสภาพร่างกายที่เราเกิดมาพิการ แล้วก็ เพศสภาพที่เราเกิดมาเป็นสาวประเภทสองเราก็เจอคำบูลลี่เจอคำดูถูกมาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าแบบหนูก็คือเหมือนโดนมาเยอะตั้งแต่เด็กอะค่ะ มันก็เลยทำให้หนูแบบเข้มแข็งจนถึงทุกวันนี้ก็คือแบบต่อให้มีดราม่าหรือว่ามากมากสักแค่ไหนเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรหนูได้เลยแต่มันถ้ามากเกินไปมันก็อาจจะแบบรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น <laughs> ก็
อืม <laughs> เลิศ
เพราะว่าแบบคือหนูไม่ได้เสียใจหรอกแต่บางทีมันเอาสักหน่อยอะคนที่มันมาเม้นแบบสนุกปาก
พี่เชื่อว่าหลายๆคนน่ะในการจบการประกวดครั้งเนี้ยใครหลายคนได้เห็นแบบความตั้งใจของอุ้มบุญมากๆแน่นอนและหนึ่งในนั้นก็คือพี่เอง
ค่ะ
น้องอุ้มบุญในการประกวดครั้งเนี้ยเราต้องใช้แรงกายแรงใจแรงเงินเยอะมากแล้วการประกวดในครั้งเนี้ยหนูได้อะไรจากการประกวดบ้าง
หนูก็คือก่อนหน้านี้หนูทำงานแล้วทีนี้หนูก็ลาออกจากที่ทำงานมาเพื่อที่จะมาประกวดนางงามเลยถ้าทำงานด้วยประกวดนางงามด้วยมันใช้เวลาเดี๋ยวที่ทำงานจะมีปัญหาหนูก็เลยเลือกที่จะลาออกแล้วก็มาประกวดนางงามซึ่ง
ค่ะ อืม
ในการใช้เงินนะคะมันก็มีคนสนับสนุนบ้างแต่ก็มีเงินตัวเองด้วยในเรื่องของค่ารถค่าที่พักก็ถือว่าเยอะค่ะสำหรับหนูเนาะซึ่งแบบหาไม่ได้เหมือนคนอื่นนะคะใช่
เยอะไหม ค่ะ
แต่พอเราประกวดจบเสร็จเราก็ได้รางวัลแล้วก็ทำให้คนรู้จักแล้วก็มีงานเข้ามามีคนแบบจ้างงานเรารีวิวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากๆใช่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลย
อืม ตอนนี้น้องอุ้มบุญก็ยังรับงานอยู่เนาะ
ใช่ค่ะรับงานอยู่นะคะจ้างงานได้
ใครที่สนใจก็สามารถจ้างงานน้องได้นะ
ใช่ ใช่ค่ะคือร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่อุปสรรคเลยหนูสามารถไปได้ทุกที่อื
เออ
หนูสามารถไปได้ทุกที่จริงๆแล้วหนูก็สามารถทำทุกอย่างได้จริงๆค่ะ
แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะพาน้องอุ้มบุญนะคะมาเป็นลูกสาวคุณหมอป่องอีกคนนึงนะคะ
ได้
หลังจากพี่ฟันสวยแล้วพี่กับคุณหมอป่องก็อยากมอบโอกาสในครั้งนี้ให้น้องอุ้มบุญนะคะพร้อมยัง
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
ไปเจอคุณหมอป่องกันค่ะ
ไปกันเลย
ค่ะตอนนี้ก็อยู่กับหมอป่องนะคะผู้บริหารฮาชิเดนทัลคลินิกนะคะ
สวัสดีค่ะพี่สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะติดตามผลงานตลอดเลยค่ะยินดีมากๆที่ได้ดูแล
ขอบคุณมากค่ะ
แล้ววันนี้ก็จะพาน้องอุ้มบุญมาหาคุณหมอป่องนะคะ
ค่ะ โอเคได้เลยมีอะไรให้ดูแลปัญหาสุขภาพช่องปากไหนให้ดูแลก็แจ้งได้เลยนะคะ
หมอป่องจะทำอะไรให้น้องอุ้มบุญบ้างนะคะ
เหมือนเมื่อกี้ซักประวัติเบื้องต้นก็อย่างแรกต้องขูดหินปูนเนาะอย่างน้อยเราว่าขูดหินปูนเนี่ยอาจจะทุก6เดือนหรือ1ปีอ่ะอาจจะต้องขูดแหละเนาะแล้วก็เมื่อกี้เท่าที่สังเกตเนี่ยจริงๆเป็นคนฟันสวยอยู่แล้วแต่แค่พื้นฟันมันอาจจะไม่ขาวอาจจะสู้วีเนียร์ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าฟันพื้นฟันอะสวยอยู่แล้วนะโอ้จริงเออ
ค่ะ ค่ะ เพราะเราเป็นคนสวยแล้วใช่ไหมอุ้มบุญ
ใช่ค่ะแม่สวยอยู่แล้ว
อ๋อ นั่นแหละก็เลยว่าลองฟอกที่คลินิกดูก่อนฟอกหนึ่งทีใช่ไหมแล้วก็เอากลับบ้านไปด้วยเดี๋ยวให้กลับบ้านไปลองทำด้วยน่าจะดี
ค่ะ ต้องเท้าความนิดนึงหมอป่องเคยเห็นน้องอุ้มบุญจากมิตรทานเนาะเป็น่ไงแบบว่าเห็นน้องแบบมีความตั้งใจมากเลยอ่ะหมอป่อง
อืม นิทานใช จริงจริงติดตามติดตามดีดีค่ะดีชอบชอบ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวรู้สึกดีใจนะที่ได้เจอแล้วก็ได้ดูแลค่ะขอบคุณ
ได้
ค่ะ
มากๆเลยที่ให้โอกาส
แล้วน้องอุ้มบุญเคยทำฟันอะไรมาก่อนหน้านี้บ้างไหมคะมีประวัติทำฟันยังไงบ้างเอ่ย
อืม
ก็หนูเคยจัดฟันมาก่อนใช่ค่ะก่อนหน้านี้จะเป็นคนฟันยื่นค่ะแล้วก็เคยจัดฟันมา
อืม อืม
แต่ยังไม่เสร็จเพราะว่าประกวดนางงามก่อน
เอาออกเลยเหรอ
เอาออกเฉย
<laughs> ใช่หนูเอาออกเลยค่ะเดินสายประกวดก่อนค่ะปีนี้ก็เดี๋ยวปีหน้าก็ค่อยว่ากันวันนี้ก็เลยให้คุณหมอป่องมาดูแลนะคะก็ขอบคุณพี่มาร์กี้แล้วก็คุณหมอป่องมากๆเลยนะคะ
ได้
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะบาย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปห้องตรวจกัน
ตอนนี้น้องพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาเข้าห้องตรวจแล้วนะคะใช่ไหมคะคุณหมอปอง
ค่ะโอ้โอ้ พี่กี้อย่ายอม
ยอมไหม ก็วันนี้ดีใจมากที่ได้กลับมาพบคุณหมอป่องนะคะ คุณแม่ที่ทำให้ฟันกี้สวยขนาดนี้ แล้วก็วันนี้นะคะ น้องอุ้มบุญเช็คสภาพช่องปากเรียบร้อย แล้วก็ขูดหินปูนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ ฟันน้องอุ้มบุญเป็นไงบ้างคะ
ดูแลดีมากจริงเป็นคนดูแลดีอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องการจัดฟันที่ตอนแรกบอกว่าไปประกวดเนาะเราก็เลยต้องถอดออกไปก่อนกำหนดก็เลยยังมีช่องว่างเล็กๆน้อยๆอยู่
ค่ะ
จริงๆก็อาจจะแนะนำว่าหลังประกวดเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยอาจจะจัดให้มันเข้ารูปอีกนิดนึงเพื่อการสบฟันที่ดีขึ้นค่ะ
คุณหมอปองก็จะฟอกสีฟันให้ต่อเลยใช่ไหมคะ
ใช่ฟอกสีฟันต่อของโพล่าของออสเตรเลียใช้ดีใช้ดีอยู่
ออสเตรเลีย
คุณแม่ก็มาทำได้นะคะ <laughs> คุณแม่
รักมากน่ารักมาก
โอเค ว่าแล้วก็เดี๋ยวขอลายเซ็นดาราท่านหนึ่งหน่อยนะคะ
<laughs> คุณแม่หนูไม่ใช่ดารา
<laughs> ลองทำนี้ เมื่อกี้เทียบสีฟันแล้วสีฟันอะของเราน่าจะอยู่ที่ประมาณ B3 เนาะเดี๋ยวลองดูว่าสีจะขึ้นได้ประมาณไหนเนาะก็สุดแผงไปเลยฟืดไปดูนี้อันนี้คือสีฟันที่ฟันธรรมชาติแท้ๆของเราเนี่ยจะขาวขึ้นไปได้สุดเท่านี้แต่ว่าสีตอนนี้อยู่ประมาณนี้ปกติเฉดสีเนี่ยอาจจะขึ้นมาสัก 2-3 เบอร์อันเนี้ยแล้วแต่คนเลยเดี๋ยวลองฟอกดูก่อนเนาะ
น้องอุ้มบุญเสียวมากเลยเหรอคะ เอ้ย
เดี๋ยวฟัน
เสียวตรงไหนอ่ะ
ก็ขึ้นอยู่แต่จริงๆมันทำประมาณ3รอบ
อันนี้
ใช่แต่นี่
รอบครึ่งเองใช่ไหมคะ
รอบครึ่งเองอ่ะ
อันนี้น้องไม่ไหวแล้วใช่ไหม
น้องมาว่าละ อาจจะเพราะว่าขูดหินปูนมาอะไรอย่างงี้
โอ้แต่ ขาวขึ้นเยอะมากเลยนะ อันนี้อันเก่านะขาวขึ้นเยอะมาก
ใช่ ใช่แต่คราวนี้เดี๋ยวเอาเป็นตัวเปอร์เซ็นต์ต่ำอะไปทำที่บ้านอย่างเงี้ยรู้แล้วว่าเป็นคนเสียฟันง่ายเดี๋ยวป่องตอนแรกที่บอกว่าให้15ใช่ป่ะเดี๋ยวลดเป็น10เนาะเอา10ไปก่อนถ้า10ไหวเราค่อย15เนาะ
น้องอุ้มบุญไม่สู้แล้วนะ
ไม่สู้ นางไม่สู้แล้ว ไฟเตอร์
จริงๆใครจะทำฟันนะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้นะคะ ที่คลินิกฮาชิเดนทัลคลินิกที่สำโรงนะคะ เพราะว่าแต่ละเคสจะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณหมอประเมินอะบางทีจะมองขาดเลยนะว่าควรจะต้องทำอะไรบ้าง อย่างเช่นของน้องอุ้มบุญอะคุณหมอว่าทำแค่ฟอกสีฟันก็สวยแล้ว พอน้องเป็นคนฟันเล่มใหญ่นะ พอยิ่งทำมันจะยิ่งใหญ่ สรุปน้องอุ้มบุญทำไปได้1รอบครึ่งนะคะ เพราะว่าเริ่มมีอาการเสียวฟันมากๆแล้วนะคะ เริ่มทนไม่ไหวแล้ว คนปกติคุณหมอบอกว่าทำแค่3รอบเนาะ ของน้องก็คือรอบครึ่ง
ยาวมาก
เสียวมาก
ตรงตรง
เสี่ยวจนเยี่ยวหรือว่าเสี่ยวมากนะเมื่อกี้
เจอตรงตรง
เดี๋ยวเกือบเยี่ยว
ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการฟอกสีฟันที่คลินิกเนาะจริงๆอ่ะฟอกได้ถึง3รอบแบบไม่อั้นน้ำยาเลยนะที่เนี้ยแต่ว่าไหวแค่รอบครึ่งเองก็เลยเดี๋ยวอาจจะให้เป็นตัวถาดฟอกสีฟันที่ความเข้มข้นอ่ะต่ำกว่านี้นิดนึงเพื่อที่จะไปฟอกจะค่อยฟอกแบบค่อยเป็นค่อยไปเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนเสียวฟันง่ายก็เลยต้องปรับให้เหมาะสมกับคนไข้แต่ละคนด้วยค่ะ
อืม น้องอุ้มบุญเสียวตรงไหนมากกว่ากันคะ
เสียวฟันค่ะแม่
ตรงนี้หรือว่าตรงนี้
เสียวฟันค่ะ
เสียวฟันอ่ะ
อุ้ยฟันขาวขึ้นเยอะมากเลยนะคะเนี่ยให้หมอปองลองเทียบ
นี่ก็ขึ้นมาอยู่นะ แต่ถามว่าขึ้นได้อีกไหมขึ้นได้อีกกระโดดขึ้นมานะ
ฟันดูคลีนดูสะอาดขึ้นเลยนะอุ้มบุญ
ใสขึ้นมีความใสขึ้น
มั่นใจขึ้นไหมคะยิ้ม หลังทำไปต้องงดอะไรบ้างคะคุณหมอปอง
ใช่ใช่ อ๋อ ลองอาจก็ต้องงดอาหารพวกอาหารเครื่องดื่มมีสีพอกินแป๊บหนึ่งชาก็อาจจะต้องพักก่อนอะไรอีก
ชา แล้วผู้ชายกินได้ไหมคะ
ไม่ได้
แล้ว
ก็อาจจะให้งดพวกอาหารมีสีเครื่องดื่มมีสีไปก่อนสักพักหนึ่งเว้นช่วงไว้เนาะแล้วก็เดี๋ยวป่องส่งตัวฟอกสีฟันที่บ้านไปให้เมื่อกี้สอนวิธีใช้ไปแล้วไม่ต้องใช้เจลเยอะเนาะเพราะว่ามันจะแค่แนบกับบริเวณด้านหน้าผิวหน้าฟันเนาะเดี๋ยวให้ตัวอันเปอร์เซ็นต์ต่ำสุดไปก่อนเลยแล้วเราไหวเราค่อย up level ไป15 20เนาะเดี๋ยวให้ตัว10ไปก่อนก็จะเอาเบาก่อน
ได้
เจลนี้นะไม่ได้เจลนี้
เดี๋ยว ไม่ใช่เจลนี้
ถ้าเจลนี้ใส่เยอะๆไปเลย ลากอุ้มบุญมาแกงมากวันนี้
แรงมาก
อยากบอกอะไรกับคุณหมอป่องคะน้องอุ้มบุญสุดท้ายนี้
เสียวฟัน เสียวฟัน
ก็อยากขอบคุณคุณหมอป่องแล้วก็พี่มากกี้มากๆเลยนะคะที่แบบว่า
ค่ะ
พาน้องอุ้มมาทำฟันในวันนี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าฟันก็ขาวขึ้นในอีกระดับหนึ่งคุณหมอก็ได้ให้ไปทำที่บ้านนะคะเดี๋ยวก็รอติดตามกันนะคะว่ามันจะแบบขาวขึ้นในระดับไหนเวลาเราไปออกงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้มีฟันที่มั่นใจเพิ่มมากขึ้นค่ะนี้เสียวมาก
สุดท้ายนี้นะคะฝากฮาชิเดนทัลคลินิกนะคะคุณหมอป่องนะคะที่นี่ไม่ได้มีแค่หมอท่านเดียวเนาะมีหลายคุณหมอเนาะอยากเข้าไปดูนะคะเข้าไปที่เพจ
ใช่
คลินิกทันตกรรมฮาชิเดนทัลคลินิกสำโรงนะคะแล้วก็
ได้เลย
Facebook ส่วนตัวคุณหมอป่องนะคะแล้วก็ท้ายนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ
ค่ะก็อย่าลืมติดตามน้องอุ้มนะคะแล้วก็ทางคลินิกคุณหมอป่องนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะพี่มาร์กี้นะคะมาร์กี้บิวตี้กูรูค่ะเรื่องความสวยนะคะก็ติดต่อไปที่พี่มาร์กี้ได้เลยค่ะรับรองคุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนที่ฮาชิเท่านั้นค่ะ
ขอบคุณคะ
โอเค่ค่ะสุดท้ายอย่าลืมฝากกดติดตาม มาร์กี้บิวตี้กูรูนะคะฮาชิเดนทัลคลินิกแล้วก็น้องอุ้มบุญด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ฮาชิเดนทัลคลินิก
ฮาชิเดนทัลคลินิก
เรื่องฟันเราจริงจัง
เรื่องฟันเราจริงจัง